สวัสดีค่ะ ผู้หญิงทุกคนมีความเป็นผู้หญิงในตัวเองนะคะ มีความอ่อนโยน มีความแข็ง มีความกระด้างนะคะ แตกต่างกันไป ฝรั่งที่คุณเลือกเป็นแฟนเนี่ย คุณบางคนคิดนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่เอาใจผู้หญิงสิ เขาเป็นผู้ชายนี่ โดยเฉพาะฝรั่งมีความโรแมนติกกว่าผู้ชายไทยนะคะ ใครคิดแบบนี้ คุณก็รู้ตัวเองใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วคุณน่ะเป็นคนหนึ่งไหมที่อยากให้ผู้ชายที่เป็นแฟนเนี่ยเอาใจเป็นคนเสิร์ฟว่างั้นนะคะ หรือคุณเป็นฝ่ายที่ผู้ชายไม่ต้องมาเสิร์ฟฉันหรอก ฉันเสิร์ฟผู้ชายเองได้นะคะ โอ๊ตอะเป็นคนที่เสิร์ฟนะ การเสิร์ฟหมายถึงโอ๊ตเป็นคนแสดงออกนะคะ หอม กอด เอาใจ อ้อน ก็มีบ้างลูกอ้อนเล็กๆน้อยๆ ไม่บ่อยนะคะ โอ๊ตไม่บ่อย โอ๊ตไม่ปรับหาผู้ชาย เป็นการทำตัวเองแบบที่ไม่ใช่ตัวเอง เพื่อให้ผู้ชายเอาใจ เช่น ออดอ้อน ผิดปกติ <laughs> ผิดปกติของตัวเองอ่ะ ไม่มีนะคะ ไม่ทำให้ตัวเองอ่อนแอลงไปจากความเป็นตัวเอง ความเป็นปกติไม่มีนะคะ ใครที่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีโมเมนต์ที่อ่อนหวานโดยปกติของตัวเองนะคะ คุณเลือกผู้ชายที่ใช่คนนั้นของคุณได้นะ คุณก็จะเข้ากันได้ดีนะคะ คุณไม่จำเป็นเลยนะคะ ในความคิดของโอ๊ตนะ แล้วก็ในความเป็นตัวของโอ๊ตเนี่ย ไม่จำเป็นเลยที่ต้องทำให้ตัวเองมีความอ่อนหวานเพื่อให้ผู้ชายเอาใจนะคะ ถ้าคุณได้ผู้ชายที่เขาเป็นฝ่ายชอบเอาใจชอบแสดงออกก็ดีไปนะคะ ยกตัวอย่างคู่โอ๊ตเนี่ย คู่โอ๊ตนะคะ มิสเตอร์ไม่ใช่เป็นผู้ชายเอาใจเลยนะคะ มิสเตอร์เป็นผู้ชายที่ขอให้ได้ให้ทำได้ทำไม่เคยเอาใจ <laughs> ที่เอาใจไม่เป็นจ้ะ โอ๊ตล่ะ โอ๊ตก็อ้อนบ้างเป็นบางครั้ง แต่การอ้อนของโอ๊ตก็คือ โอ๊ตก็จะพูดเลย มิสเตอร์ I ขออันนี้ได้ไหม I ขออันนั้นได้ไหม หรือบางทีก็กอดแขน กอดพุง กอดหอม บางครั้ง he ก็ถามจะเอาอะไรอีก <laughs> โอ๊ตก็บอกไปว่าไม่ได้เอาอะไร ก็แค่อยากจะกอดอยากจะหอมเฉยๆ <laughs> อยู่กันไปนานๆนานๆเข้า เขาก็รู้นะคะว่าตัวโอ๊ตเป็นยังไงนะคะ โอ๊ตไม่ยกตัวอย่างคนอื่น เพราะโอ๊ตไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่เห็นจากโซเชียลในสื่อต่างๆเนี่ยสำหรับโอ๊ตแล้วอ่ะ โอ๊ตไม่คิดเผื่อไปข้างหน้าหรอก โอ๊ตไม่ คิดว่าคู่นี้เขาต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยเขาต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยเขาต้องเป็นอย่างงู้นแน่เลยเขาอาจจะอย่างนั้นก็ได้เขาอาจจะอย่างนี้ก็ได้โอ๊ตจะไม่คิดเลยนะคะในกรณีที่อยากจะเผือกเขาอะแล้วก็คิดมโนไปว่าชีวิตเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีนะคะกรณีที่มีคนมาถามโอ๊ตจะคิดแล้วโอ๊ตก็จะให้ความคิดของโอ๊ตทั้งสองด้านนะคะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะเพราะไม่รู้ไงว่าความจริงแล้วชีวิตคู่ของแต่ละคู่เป็นยังไงเลยนะคะใครมาถามก็บอกให้ถ้าใครที่ตัดโชะไปเลยว่าเขาต้องเป็นแบบนี้แน่เลยโอ๊ตไม่สนับสนุนความคิดนั้นเพราะโอ๊ตไม่ได้รู้จักคู่นั้นๆที่เขาพูดถึงแล้วตัวคนที่คุยโอ๊ตก็ไม่ได้รู้จักคู่นั้นๆที่พูดถึงด้วยนั่นคือเป็น opinion นะคะเป็นความคิดของแต่ละบุคคลก็เหมือนกับที่กำลังคุยนี่แหละคุยถึงเรื่องความเป็นผู้หญิงในตัวของแต่ละคนเมื่อมีแฟนฝรั่งเนี่ยก็อยู่ที่ว่าคุณเป็นแบบไหนคุณจะออดอ้อนหรือคุณจะไม่ออดอ้อนในเวลาที่คุณอยากจะให้ผู้ชายของคุณเนี่ยมาเอาใจมาโอบบ้างเนี่ยคุณจะเป็นแบบไหนนะคะบางคนไม่ต้องมาโอเอาใจหรอกฉันก็ไม่ชอบผู้ชายพะเนาพะนอก็ต้องเลือกผู้ชายแบบที่เขาไม่พะเนาพะนอไหมล่ะโอ๊ตไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำนะโอ๊ตหมายถึงว่าคุณน่ะก็จะเลือกและต้องเลือกให้เจอแบบที่คุณชอบและคุณโอเคที่อยู่กับคุณด้วยเพราะถ้าไม่ใช่ก็น่าจะอยู่กันได้ไม่ยืดไหมล่ะการเปลี่ยนตัวเองนะคะเพื่อได้ความเอาใจดูแล การเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้แฟนเราเนี่ยเอาใจ ดูแลเป็นพิเศษทนุถนอมหรืออะไรใดๆไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดีแบบที่ผู้หญิงหลายคนนะคะเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองเป็นคนเข้มแข็งเข้มแข็งเป็นคนเข้มแข็งฉันทำทุกสิ่งอย่างได้ด้วยตัวเองแฟนฉันไม่ต้องมายุ่งผู้ชายไม่ต้องการแต่คุณก็ยังอยากมีแฟนนะแล้วคุณจะเปลี่ยนไหมอ่ะคุณก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองถามตัวเองนะคะถ้าคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเป็นแมนแมนในตัวเองแล้วคุณก็มีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ในตัวเองคุณก็คงมีมุมออดอ้อนของคุณให้แฟนดูแลทนุถนอมของคุณได้แหละใครที่เป็นฝ่ายดูแลเองนะคะคุณก็ไม่ต้องออดอ้อนแล้วมั้งเพราะคุณอาจจะรำคาญตัวเองหรือเปล่า <laughs> ทำไมฉันจะต้องไปออดอ้อนหรือเปล่านะคะโอ๊ตได้ยินพูดถึงว่าเราต้องมีการทำตัวเองให้อ่อนหวานอ่อนช้อยอ่อนละมุนมีความเป็นผู้หญิงอะเพื่อให้ผู้ชายเขาดูแลทนุถนอมสำหรับโอ๊ตแล้วนะแล้วแต่บุคคลเลยค่ะไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะต้องทำนะคะถ้าคุณเป็นฝ่ายแมนแมนคุณอยากจะไปออดอ้อนผู้ชายคุณเองด้วยตัวเองก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะคะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าตัวโอ๊ตเองเป็นแบบนั้นนะคะสามีอ่ะเขาไม่มา ดูแลทนุถนอม ไม่มีหรอกสามีมากอดมาหอมเงี้ย หรือว่าสามีเป็นผู้ชายฝรั่งที่ไม่ปกติหรือเปล่า <laughs> บางคนพูดแบบนี้นะ บางคนบอกว่าสามีโอ๊ตเป็นผู้ชายฝรั่งที่ไม่ปกติ ฝรั่งเขาต้องเป็นคนที่โรแมนติกดูแล แล้วแต่อันนี้เป็นความคิดของบุคคลเลยค่ะ ฝรั่งบนโลกใบนี้มีตั้งกี่คน ทุกคนมีความต่างและความเหมือนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดเอาเองว่าตัวคุณจะทำยังไง จะเป็นยังไง ดีลกับผู้ชายของคุณยังไงนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ